กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 23 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับผู้นำชุมชนออกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยเร่งก่อกระสอบทรายเป็นผนังกั้นน้ำหลากจากลำน้ำลำพะเพิง และจัดกำลังชุดปฏิบัติการลงพื้นที่ดูแลอำนวยความสะดวก บรรจุกระสอบทรายทำแนวกั้นน้ำป้องกันน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน เก็บขยะขวางทางน้ำระบายเส้นทางการจราจร ช่วยอพยพผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและประชาชนเข้าสู่พื้นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 โดยมณฑลทหารบกที่ 21 ได้จัดกำลังพลติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ครอบคลุมพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ลุ่มต่ำ ทั้งอำเภอพิมาย อำเภอปากช่อง และอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทันทีที่ประสบภัยพิบัติ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก